สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องที่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงเหวงได้มีโอกาสออกมาข้างนอกนะครับ เมื่อเช้าได้ไลฟ์สดไปเรียนทุกท่านแล้วนะครับว่า ผมจะมาพบกับนักธุรกิจนะครับ ที่ถือว่าทำงานร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ คือพี่น้องเกษตรกรเป็นฝ่ายผลิตนะครับเพอนักธุรกิจท่านนี้ก็เป็นคนลูกหลานทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ แล้วก็ ไปประสบผลสำเร็จในการทำงาน เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะครับผมคิดว่าท่านนี้ก็คงจะช่วย สนับสนุนหรือทำให้พี่น้องเกษตรกรมีโอกาสทางเลือกในการประกอบอาชีพได้นะครับขออนุญาต ให้ท่านแนะนำตัวเลยครับขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชนิตาพัชรสุขนะคะ เป็นคนบ้านนอกคอกนาเฮาเนี่ยค่ะอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้ก็ จะได้มาแชร์ประสบการณ์นะคะอ่าเฉพาะสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็ต่างๆนะคะ จะเป็นสินค้าเกษตรแปรรูป หรือว่าสินค้าเกษตรท้องถิ่นชุมชนนะคะ ที่ท่านมาให้ประชาสัมพันธ์แล้วก็มาสัมภาษณ์นะคะ
ครับเออเป็นเป็นขออนุญาตพูดถึงตัวตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
ใช้ยี่ห้อใช้แบรนด์ยังไงนะครับ
คือตอนนี้คือทาง ของเราคือถ้าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยอำเภอเกษตรวิสัยเนี่ยเราใช้แบรนด์ของคำว่าเมืองบัวการ์เด้น แต่ตอนนี้เราเป็นสินค้าส่งออกทั้งในและต่างประเทศจะเป็นบริษัทสยามไรซ์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ซึ่งบริษัทเรานี้จะเป็นบริษัทส่งออกสินค้าเอ่อหลักอันดับแรกคือจะเป็นข้าวนะคะข้าวหอมมะลิทุ่งกุลานะคะ อ่าตอนนี้เราก็เราก็ ใช้ข้าวอยู่ประเภทอ่าสิบสี่ชนิดนะคะ จะเป็นข้าวอันดับแรกข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา สองจะเป็นข้าวกล้อง แล้วก็ยังสนใจเป็นข้าวอินทรีย์นะคะ แล้วก็ ธุรกิจที่เราส่งออกไปคือหลักๆก็คือจะเป็นภายใต้แบรนด์ของ ซี แอนด์ เอช นะคะ เราได้ทรัพย์สินทางปัญญาสิบปี แล้วก็ เอ็ม บี นะคะ เป็นสินค้าเกษตรแปรรูปนะคะ ซึ่งทางข้าวเราต้องการตอนนี้คือจะมีข้าวหลักๆคือ สัญลักษณ์ของเราจะเป็นทุ่งกุลาร้องไห้จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ เกรดพรีเมียมเกรดส่งออกนะคะ
อ้าวครับผม จะทำท่านมีแรงบันดาลใจอะไรที่มาทำเรื่อง ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนี่
คือชนิตาเนี่ย <coughs> ไปอยู่ต่างประเทศก็คือว่าไปรู้จักการเรียนรู้ศึกษาดูงานเป็นที่ปรึกษาทั้งทั้งในและต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เห็นว่า เอ๊ะสินค้าเกษตรเราก็เป็นลูกชาวนาเนาะ ลูกชาวนาก็บ้านเราก็ทำข้าวหอมมะลิเป็นแหล่งข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา
ครับครับ
เราก็เลยกลับมาที่บ้านเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีนั่นแหละค่ะ ก็เลยมาเห็นว่าเอ๊ะเราจะทำไงนะอยากจะเนรมิตทุ่งกุลาร้องไห้ไม่ให้ร้องไห้ให้มันสดใสนะคะ ที่มา ก็เลยขับรถมาดูที่ดินแปลงนี้เนี่ยตรงนี้ประมาณแปดไร่ก็มาดู ก็แม่ก็บอกว่าเออ สิด้วยตัวเด็กกระซามเถอะบ่มาซื้อหน้าจากห้องอยู่อยู่อยู่บ้านเกิดเจ้าของเราอยากได้หน้าเราอยากได้เฮ็ดหน้า ทีนี้แม่ก็เลยเราก็เลยโอเคเดี๋ยวจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้เราก็เราก็เคยไม่ไม่รู้ว่าที่ดินตรงไหนยังไงใช่ไหมมาปลูกอะไรใช่ไหมจะซื้อให้แม่ทำนา
ครับ
แล้วก็เขามาซื้อนี่เราก็ไม่มาดูนะพี่สาวก็มามาซื้อนั่นแหละกับน้องชาย ก็ซื้อแล้วคืนนี้มันเป็นที่นาแล้วก็เป็นลำรางเป็นบ่อนะคะ ที่เราก็บอกโอ๊ยแต่เอาไม่เป็นไรซื้อทำนาซึ่งตรงนี้มันห่างจากถนนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรที่เป็นถนนใหญ่นะคะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นลำรางแล้วก็เป็นลึกนี่ประมาณสักห้าเมตรนะคะเป็นทุ่งเราเนี่ย แล้วก็พี่สาวก็ว่าจะมาปลูกผักปลอดสารพิษมาทำเกษตรนั่นแหละอยากทำอยากดูแลแม่
อืม อืม
พอเราก็บอกว่าโอ้ยจะทำไงทีเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาไม่มีความรู้นะคะการที่เราจะมามาทำสวนเกษตรอยู่ทุ่งเราก็ต้องมา test เรื่องน้ำเราต้องมีเกษตรจังหวัดมาศึกษามา test น้ำว่าน้ำมันเป็นน้ำก่อยน้ำเหลืองน้ำบาดาลมันจะปลูก เกษตรชนิดไหนได้เราต้องมาตรวจสอบถ้าคนมืออาชีพใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เขาก็ไม่รู้เขาก็คือเขาก็ทำตามตาสีตาสาคนชาวไร่ชาวนาไป
ครับ
พอ พอซื้อที่ดินเสร็จแล้วแกก็เอารถเราก็มาซื้อแล้วก็มามาขุดมาถมตั้งแต่ถมนี่ประมาณสี่เมตรครึ่งนะ
ครับ
ที่ดินแปลงสี่แปดไร่เนี่ยถมหมดประมาณใช้เงินประมาณสิบสองล้านที่นี่นะถมขุดบ่อทั่วเลยแล้วเขาพอเราก็มาบอกว่าเอ๊ะตายแล้วเราเราเรากลับมา
สิบแปดหรือแปดนะครับ
สิบแปดละสิบแปดล้านค่ะตั้งแต่ถมที่ดินนะถมแล้วขุดขุดแล้วถมพัฒนานะ
สิบแปด คือ ครับผมก็คือที่สิบแปดไร่หรือแปดไร่
ไม่ที่แปดไร่
ที่แปดไร่ถมไปสิบแปด
สิบแปดล้าน
สิบแปดล้าน
พัฒนานะเฉพาะที่ดินนะ
ก็ คือเฉพาะที่ดินเอามาถมเนี่ยตกไร่ละสองล้าน
ใช่ค่ะ ทีนี้
สองล้านกว่า
พอดีคุณชนิตามาเห็นที่ดินที่นี่ก็เลยว่าโอ๊ยตายแล้วเงินฉันก็หมดล่อหลอไปเลยแต่ไม่เป็นไรก็มาบอกพี่สาวว่าไม่เป็นไรได้ทำมาแล้วนะตอนนี้เราก็เลยตั้งที่ดินตรงว่าที่ทองคำ ตั้งตั้งแต่เห็นแปลงแรกที่ทองคำ
ที่ทองคำ
นี่เจ้าของว่าที่ทองคำ
เพราะว่าถมด้วยทองคำ
อ่าผมไม่ทองคำเราตั้งชื่อว่าที่ทองคำเมืองเพชรที่ทองคำอยู่อยู่แดนทุ่งกุลานี่แหละ
ครับ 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 ครับ
เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคือว่าเรา เรา เราไม่โทษ ใครเราคิดว่า บุพเพสันนิวาส
ครับ
หรือว่าเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่คู่บ้านคู่เมืองที่จะให้เรามาพัฒนาทุ่งกุลาเราเราคิดอย่างนี้เราก็เลยตั้งชื่อว่าที่ดินแปลงนี้เราเราสำนึกรักบ้านเกิดของของเราบ้านเกิดของคุณชนิตาพัชรกุลสุข
อืม
เราสำนึกบ้านเกิดมาพัฒนาใครจะเห็นว่าเราเราคิดว่าเราทำได้ ฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าที่นี่คือคุณชนิตาบอกว่า เอ่อคนในทงเราว่าเรามี connection ต่างประเทศเยอะแยะเราจะเราเป็นคนเก่ง เราต้องให้พวกต่างประเทศตรงนี้เราจะทำเป็นอาเซียนอยู่ที่นี่คือทุกอย่างมาติดต่อประสานงานเรื่องธุรกิจ business
ครับ อ่าโอเค ครับ
ต้องมาที่นี่เมืองเพชรเราที่นี่ที่เราที่เจ้าของเห็นนะ เราก็เลยสู้ต่อไป เราก็เลย เรามาเห็นนะท่านมาถมแล้วมันก็คือ มีวัวควายเข้ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันสีน้ำเหลืองๆน้ำก็จะเหลืองเหมือน
ครับครับ ครับ
เหมือนเหลืองๆไม่มีอะไรที่นี่จะเป็นเขาหัวโล้นนะถมแล้วมันก็โล้นหมดเลยนะคะโล้นหมดเลย
ครับ
ไปแดดร้อนมากเลยวัวควายผ่านมาแล้วเฮ็ดจังไหนวะทีนี้ พอ ถมที่ดินแล้วเราจะทำอะไรถึงจะทำ facility พัฒนาเพื่อจะลาดปูนลาดหินนี่ก็ใช้เงินอีกเยอะนะ
ครับ
เอาประปาอะไรคือเอาแป๊บน้ำอะไรมาทำพัฒนาใช่ไหมพัฒนาอีกลาดปูนลาด
เขาเรียกว่าสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะมาพัฒนาให้ท่านคิดว่ามันใช้เงินเท่าไหร่ไม่บอก
ต้องทำ ครับ
ให้เดาเอา ที่ที่ที่ไปที่มาของของเรานะ
เสร็จแล้วก็เลยได้ที่ตรงนี้เป็นศูนย์บัญชาการ
ไอ้ที่ตรงนี้ศูนย์บัญชาการ
ศูนย์ เพื่อนๆครับในคลิปนี้ลุงเหวงคิดว่าน่าจะก่อให้เกิดประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามรับชมอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับโดยเฉพาะคนที่เตรียมที่จะคิดทำมาค้าขายจะได้รู้ข้อมูลว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ อะไรบ้างอย่างไร นะครับ เอาล่ะครับเรายังเหลือเวลาอีกเรายังเหลือให้ติดตามอีกสองคลิปนะครับก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีคอมเมนต์มาพูดคุยกับลุงเหวงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ